เอาล่ะค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii นะคะ และวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Unpacking นั่นเองครับผม ห่างหายไปนานมาก ทิ้งเรื่องราวของตัวของซูซี่เอาไว้นะคะ ว่าซูซี่เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ปังสังเกตเห็นว่าห้องของเรามีเตียงเลี้ยงเด็กค่ะ ฉะนั้นยายซูซี่ต้องแต่งงานแล้วแน่ๆ วันนี้สัญญาว่าจะจัดของให้เป็นระเบียบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างแรกเลยคือพี่ปังจะเอาของทุกอย่างในบ้านออกมากองรวมกัน ลูกน้อยของเราตอนนี้เนี่ยน่าจะพัฒนาการอยู่ที่2 ขวบ ไม่ถึงขวบดี เพราะว่าน้องยังมีแบบของเล่นกุ้งกลิ้งแพมเพิร์ส อะไรอยู่ อันนี้พี่ใส่ของแบบกุ้งกิ้งลงไปละ ต่อไปโคมไฟ เอาไว้ตรงนี้ ชิดริมมาเลย ไอหมูนี่มาตั้งแต่บ้านเก่ายันตอนนี้นะ พี่จะให้มันอยู่ในเปเด็ก เกมนี้มันทำให้พี่ปางผ่อนคลายไว้ทุกคน บางครั้งบางคราเนี่ย การที่เราคิดเครียดใช่ไหม เรามาจัดของในบ้านอะ มันชิลเว้ย มันใช้ได้เลยในนี้เนี่ยพี่ว่าน่าจะใส่เสื้อผ้าได้อีก ก็จะใส่เสื้อผ้าลงไปเลยค่ะ มีหนังสือทั้งหมด4เล่มสำหรับเสริมสร้างพัฒนาการให้ดียิ่งขึ้น สำหรับลูกของเรา แพมเพิร์สเนี่ยพี่ปางก็จะเก็บไว้ข้างในนี้นะคะ โอ้ยฉันจัดของได้สวยเหลือเกิน แก ลูกฉันจะต้องภูมิใจในตัวฉัน นี่ ห้องนอนเราก็จะรื้อของก่อน มีปรินเตอร์ หมอนข้าง โอ้โคมไฟ ไอเสื่อโยคะเนี่ยมาทุกเทป ใช้บ้างไหมล่ะ อยากจะรู้ใจจริงเธอใช้บ้างไหมเสื่อโยคะ ห้องนอนของเราตอนนี้เนี่ยก็จะมีรูปภาพเยอะนะคะ แต่พี่ปางขออนุญาตแปะให้มันเป็นระเบียบละกัน อ่ะ ก็จะเป็นระเบียบประมาณนี้ ปรินเตอร์เนี่ยไม่น่าจะอยู่ในห้องนอนอย่างแน่นอน นาฬิกาปลุกอนุญาตให้อยู่ในห้องนอนได้ เทียนหอมพี่ก็อนุญาตให้อยู่ในห้องนอนได้ ขอให้ชั้นตรงนี้เป็นชั้นของเทียนหอมแล้วกันค่ะทุกคน จะได้ดูเป็นระเบียบขึ้นมาหน่อยนึง เจ้าไข่น้อยเนี่ยพี่ปางว่าให้มันมาตั้งอยู่ตรงริมหน้าต่างก็น่ารักดี เว้ย แล้วล่าสุดใส่แว่นด้วย อ่ะ พี่ปางเรียงตามวัย ตั้งแต่อยู่ในไข่ยันออกมา มีลำโพงอยู่2อัน บ้านนี้เขาชอบฟังเพลงกันเหรอ เป็นไปได้ที่บ้านนี้จะชอบฟังเพลงนะทุกคน โซนของห้องแต่งตัวนะคะ ข้างบนจะเป็นเสื้อ ส่วนข้างล่างเนี่ยพี่จะให้เป็นกางเกงกระโปรงอะไรแบบนี้นะ นะคะไม้แขวนเริ่มจะหมดล่อยหล่อไปละพี่ก็ต้องแบ่งปันนะคะให้มันไปอยู่ข้างล่างด้วยชุดเดรสเนี่ยเราจะไม่เอาไปใส่ไว้ข้างบนนะเพราะมันจะยาวเกินไปพี่จะขออนุญาตเอาชุดเดรสมาวางไว้ที่อื่น กางเกงในไม่ได้นอน เนี่ยชุดนอนไม่ได้นอนนี่นาบ้านนี้เป็นอะไรเก็บของมาทีก็คือแบบเละ เละตุ้มเป๊ะไปหมดมีหน้าบ้านซะด้วยประตูหน้าบ้านเนี่ยยังไม่เคยจัดมาก่อนเลยขอจัดซะหน่อยละกันเฮ้ยน่ารักอยู่นะเนี่ย เอ้ยมีไฟไทยมาด้วยเหรอ ฮันนั่นแน่มีถังเก็บร่มให้เราด้วย อันนี้เนี่ยน่าจะใส่บ่อยๆเอาไว้ข้างนอก อันนี้เนี่ยใส่บ่อยแน่นอนห้องน้ำก็ต้องมีต้นไม้ดับกลิ่นกันซะหน่อยอันนี้จะไม่ใช่เป็นโซนของห้องน้ำนะจะเป็นโซนของห้องน้ำเฉยๆอะทุกคนมีผ้าให้มีถังขยะให้บอกแล้วนะคะว่าวันนี้พี่ปางจะจัดหนักจัดเต็มที่จะทำให้มันเสร็จโอ้โห บ้านใหญ่มากแกฉันเริ่มเหนื่อยทำแบบนี้กับฉันไม่ได้เขาจะมีของเยอะขนาดนี้ไม่ได้แกมันทำให้ฉันท้อเว้ยแต่ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะคะพี่ปางจะไม่เก็บมา โอเคเริ่มแรก จากที่พี่ปางดูเนี่ยตรงนี้เป็นโซนซักผ้าฉะนั้นน้ำยาล้างซักผ้าต้องอยู่ตรงนี้ แล้วอันนี้เนี่ยเป็นเหมือน ผงฟอกต้องอยู่ตรงนี้ในโซนของยาอันนี้น่าจะเป็นยา โอเคมันมีเสียงกุงกิ้งแสดงว่ามันคือยาทุกคนผ้าอนามัยก็ถือเป็นยาชนิดหนึ่งเครื่องสำอางเนี่ยยังไม่ใช่ยายาเยอะมาก ที่เบียดเบียนพื้นที่เขาไปทั่วแล้วตอนนี้แล้วก็เครื่องสำอางนะคะรอบนี้พี่ปางอยากจะจัดมันลงมาใน ข้างล่างขอดูอันนี้หน่อย อันนี้น่าจะเป็นห้องสำหรับการทำงานนะห้องทำงานเนี่ยพี่ปางคิดว่ามันน่าจะจัดได้เยอะอยู่ นะเรามีหนังสือเยอะนะคะหนังสือมีหลากหลายรูปแบบ ไดอารี่ก็ยังคง สมุดสเก็ต ถังขยะ อยากรู้จังเลยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ไม่เข้าใจมาตั้งแต่แรกว่ามันคืออะไรก็จะเป็นโปสเตอร์นะคะบ้านในฝันตอนนี้เราน่าจะเป็นนักวาดการ์ตูนไหมเราก็ยังคงมีงานอดิเรกเป็นการดีดอูคูเลเล่อยู่ ในเมื่อเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเราก็ยัดมาลงตู้ไปเลยค่ะ หนังสือพวกนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้ โต๊ะทำงานนะคะหน้าจอจะต้องอยู่ตรงหน้าเราเลยแล้วก็พี่ปาชอบวางของเอาไว้ข้างๆโต๊ะคอมแบบนี้ อันนี้ไม่รู้คืออะไรตุ๊กตาเอาไว้ตรงนี้ หูฟังเนี่ยพี่ปางว่าเอาไว้ข้างนี้ก็ได้ Post-it มันต้องอยู่ใกล้มือหน่อยนะครับ ปากกาสีนะคะ เราก็จะเรียงให้เป็นระเบียบ แล้วก็มี Post-it น้องหมูอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่เป็นถุงมือนักวาด อ๋อ ฉันรู้แล้ว อันนี้เป็นถุงมือนักวาด เราพญานาคมาด้วย แล้วก็มีไม้เท้าคนแก่ เราอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในบ้านก็เป็นได้นะ โอ้ นี่หนังเรื่องอัพเนี่ย ปู่ซ่าบ้าพลัง โอ้ อันนี้คือเขาสะสมหนังแน่ๆทุกคน วู้ เราไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วนะ ฉะนั้น ยากค่ะ พอพี่ปางดูจากการวางรูปแล้วเนี่ย เรามีแฟนแล้วจริงๆนั่นแหละค่ะทุกคนเนี่ย รักกันมากเนี่ย รักกันมาก เราจุ๊บกันด้วย เราจูบกัน เรารักกัน เราจูบกัน เราน่าจะมีความสุขด้วยกันแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าพี่น่าจะแต่งงานละ ชาม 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 เรามีชามและยาฆ่าแมลง มันน่าเสียดายที่เราไม่สามารถที่จะเปิดตู้เย็นได้นะ ไม่งั้นเราน่าจะเอาของทุกอย่างไปยัดในตู้เย็นได้ค่ะ พี่เชื่อเลยว่าพี่จะทำแบบนั้นอย่างแน่นอน เฮ้ย ทำไม magnet เขาเยอะขึ้นน่ะ เยอะขึ้นเป็นเท่าตัวเลยเว้ยทุกคน magnet อะ เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีหนอ มันยังมีห้องกินข้าวอีกนะเว้ย ตัวหนังใบแรกที่เราดูด้วยกัน เขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือกันทั้งคู่แน่ๆเลยอะนี่รูปครอบครัว แก้วไวน์เหมือนจะมีของเยอะมากเลยนะทุกคน ของที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นของอย่างอื่นอะ ที่ไม่ใช่ของที่สมควรอยู่ในครัว ว้าว ตลาดน้ำไทยแลนด์ เชิงเทียนนี่ก็สวยดีเหมือนกันนะ มีโล่กิตติมศักดิ์ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห โปสเตอร์ เข้ากันมาก เข้ากับบ้านเราสุดๆ โอเค ตอนนี้เรารื้อของหมดละ เขาต้องการให้เราจัดให้สวยงาม ฉะนั้นไม่ต้องห่วงจ้า เดี๋ยวจัดให้ โอ้โห เดี๋ยวห้องครัวนี่ไม่ไหวเลย <laughs> ไม่ไหวเลยทุกคน ไม่มีที่แล้ว ไม่มีที่เลย เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนคะ เห็นตรงนี้ไหม ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเจ้าปัญหานะคะ พี่ปางก็ได้จัดนำมันเรียงลงไปในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่จัดยากมาก สเปรย์พี่ปางก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นซอสอะ ซอสหอยอะ ซอสหอยนางรมไว้ทุกคน แล้วก็มีกาแฟด้วยนะ คือเราน่าจะเป็นคนชอบกินกาแฟอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะทุกคน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มตืด ที่ขูดชีส กระทะ หม้อหุงข้าวกับที่ปิ้งขนมปังอยู่ด้วยกันนะทุกคน และนี่พี่ปางคิดว่ามันเป็นที่ที่เหมาะพอดีกับมันที่สุด ไอไมโครเวฟ ครกก็อยู่ข้างๆกันไปเลยนะคะ น้ำปลาไทย ซอสพริกศรีราชา น้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติ Amazing มาก ฉันวางเรียงได้หมดทุกชิ้น แก ทิชชู่อันเนี้ยไม่น่าจะต้องอยู่ในครัว พี่ว่ามันน่าจะไปอยู่ในห้องน้ำ ห้องน้ำมากกว่า เป็นสิ่งที่สมควรจะไปอยู่ ใช่ปะ เออ ใช่ ถูกต้องด้วย เหลือห้องนอนนิดหน่อยนะ อันเนี้ยเจ้าปัญหามาก ไม่รู้จะไปไหน แล้วพี่ก็เอาลูกโลกเนี่ยไปไว้ในห้องนั่งเล่นซะเลย เหลืออีกแค่โซนเดียวอ่ะทุกคน อันเนี้ยพี่ไม่รู้จะวางไว้ไหนเว้ย ห้องนอนเด็ก เอ้า เอาไว้ในห้องนอนเด็ก อ๋อ อ๋อ ของเล่นเด็กก็ต้องอยู่ในห้องนอนเด็กถูกต้องแล้ว แล้วพี่เอาไปไหนเรื่อยเปื่อยมาโดยตลอด โอเค พี่ผิดไปแล้วค่ะ พี่จะวางให้มันเป็นระเบียบนะ พี่จะวางไว้ตรงนี้ มา เราจะมาดูห้องรวมๆกันอีกทีนะคะ ภายในบ้านนี้เนี่ยมีทั้งหมด 10 ห้อง พี่ปางจัดทั้งหมด 10 ห้องเสร็จแล้ว 10 ห้องเลยนะเว้ย มา ห้องแรก ห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำปกติธรรมดา มีตู้ยา นี่จัดได้อย่างสวยงามเลย มีห้องซักผ้า แล้วก็จะมีตามนี้ ห้องเสื้อผ้าเป็นห้องที่เจ้าปัญหานิดหน่อย ก็คือไม้แขวนมันจะเยอะ เราก็ต้องค่อยๆเรียง ในเก๊ะแต่ละเก๊ะเนี่ยก็จะจัดเรียงของไว้อย่างสวยงาม พอเป็นพิธีสำหรับฉัน ต่อไปห้องนอน ห้องนอนก็ของโคมไฟเหมือนเดิม มีการเรียงลูกไก่ไว้เพื่อความงดงามค่ะ ห้องเลี้ยงเด็ก ห้องนี้เป็นห้องใหม่นะทุกคน เพราะว่าเรามีลูกแล้ว ฉะนั้นเราก็ถึงมีห้องนี้ขึ้นมา ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำเล็กนะคะ อยู่ข้างล่างบ้านนะทุกคน เอาไว้เข้าฉี่อึเฉยๆ ห้องทำงานก็จะรกๆหน่อยนะ สำหรับใครที่มีห้องทำงาน ห้องเขียนหนังสืออะไรแบบนี้ มันก็จะรกๆแบบนี้แหละ เป็นปกติ สำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องทานข้าวนะทุกคน พี่ปางก็มีชั้นว่างๆเหลือไว้อยู่นะ เอาไว้สำหรับวางของเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่แน่นมากพอนะคะ ก็นี่ไม่แน่นแล้วหรอ นี่แน่นมากนะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นโต๊ะที่พี่ปางจัดเรียงไว้เรียบร้อยสวยงามแล้วนะคะทุกคน ห้องครัวเป็นห้องที่จัดยากที่สุด เพราะว่าของเยอะมาก แต่พี่ปางก็ทำได้สำเร็จค่ะทุกคน ตบมือให้พี่ปางหน่อยค่ะ ภายในชั้นต่างๆนะคะ ก็มีการจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะยัดๆไปอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราใช้บ่อยๆนะ เราก็จะคุ้นชินแล้วเราก็จะรู้เองนะว่าอะไรอยู่ตรงไหน ห้องนั่งเล่นก็จะเป็นห้องที่ รกน้อยกว่าบ้านหลังที่แล้วนะคะ หลังที่แล้วห้องนั่งเล่นของเรารกมากๆ มีของเยอะมากๆ ตอนนี้ก็ลดหลั่นลงมานะ แผ่นซีดีจะเยอะหน่อย แผ่นหนังจะเยอะหน่อย ที่เหลือก็ไม่มากไม่มากไม่หมายอะไรนะ เนี่ยห้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ห้องหน้าบ้าน ก่อนที่เราจะออกไปจากบ้านเนี่ย เราก็จะมีที่วางรองเท้า กระจกสองหน้า แล้วก็ของ merchandise หรือว่าของที่ระลึกนะคะ สำหรับการที่เราไปต่างประเทศไปที่ต่างๆ อะไรแบบเนี้ย อยู่ตรงนี้ มีที่วางร่ม แล้วก็มีที่วางไม้เท้าค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ปางก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แหละค่ะ แล้วจะบอกว่าเกมนี้นะคะ ก็จบลงที่บ้านหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายเช่นกันค่ะทุกคน เพราะว่าน้องซูซี่ของเราเนี่ยก็มีแฟน มีครอบครัว แล้วก็มีลูกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอ้โห เสียดายเนาะ มีบ้านไม่กี่หลังเองอะแต่เดี๋ยวพี่ปางจะลองหาเกมที่เป็นจัดของแบบนี้มาเล่นอีกเยอะๆนะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ปางกันเยอะๆนะ สำหรับวันนี้พี่ปางต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย